ร้อยสิบสองจุดแปดนะครับโควิน
ผ่านเลยครับร้อยสิบสองจุดแปดครับ ขาดไปจุดสองครับ
นี่ก็โควินคู่รองนะครับ
เดี๋ยวมาดีครับถอดหมดทั้งร่างกายครับ
เจอคลาสสิก นี่ มาแล้วบักโจ้ นี่คลาสสิกผู้พันม่วง
ช่าง
คลาสสิกพุ่มพันม่วงครับ
ลงมาฝั่งนี้
คลาสสิกชั่งน้ำหนักพิกัด หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์
คลาสสิกครับคู่รองนะครับร้อยสิบสาม
ขึ้นเลยครับ
ชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบสามจุดแปด ลดจุดแปด
มาร้อยสิบสามจุดแปดนะครับ
ร้อยสิบสามจุดแปด ลดจุดแปดครับ
เยี่ยมครับเยี่ยม สำหรับคู่รองในรายการ
มาเลยครับเข้ามาเรื่อยๆเลยครับมาเข้ามาเลยครับ
มึงมาอยู่ฝั่งนี้ก็ได้ก่อน
ตรงนี้นะครับโฟวิวนี่ผ่านไปแล้วครับคลาสสิกลดจุด
เก่งลบครับ
อ่ะว่างๆดูกระดานก่อนครับคู่แรกเลยฮะเพชรยินดี
แปดครับ
จุดเจ็ดลบจุดเจ็ด
วันนี้ครับอย่าลืมนะ True for you สิบแปดจุดศูนย์น คู่แรกนี่เปิดหัวไปด้วยบอลใต้เดชสิงห์ใต้หนึ่งร้อยปอนด์ครับเจอกับพิชิตสิงห์ก้องธนีมวยไทยร้อยปอนด์มียังไม่มาชั่งนะครับกำลังตรวจ เอ ที เค อยู่นะครับคู่ที่สองนี่เป็นเปอร์โยจักรยานมวยไทยยิมร้อยห้านะขึ้นรายการไปร้อยสี่แต่ปรับเปลี่ยนไปร้อยห้าก็ถือว่าเหมาะสมมากน้ำหนักขนาดนี้เจอกับดอกไม้ป่าสจต้องปลาจีนนะครับร้อยห้าใช่ไหม
ที่ร้อยห้าร้อยห้า ร้อยห้าร้อยห้า
อ่าร้อยห้าปรับเปลี่ยนไปร้อยห้านะครับแล้วก็คู่รองนี่ชั่งไปแล้วครับโควินสิทธิ์เจริญทรัพย์ร้อยสิบสามมาร้อยสิบสองจุดแปดคลาสสิกมาร้อยสิบสามจุดแปดนะฮะ
มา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 
คู่เอกนี่ยังไม่มานะฮะยังตรวจ เอ ที เค อยู่หน้าเวทีคิมหน่วยสจโต้งปลาจีนร้อยสามสิบห้านะครับ
เลยครับชนะศึกต่อสุรัตน์
เจอกับฟุกน้อยฟุกบะหมี่เกี๊ยวร้อยสามสิบห้าปอนด์อ่ะดูต่อเนื่องนะครับ
ร้อยยี่สิบสาม ไม่เก่าไม่เลยไหม
ร้อยยี่สิบสามนี่พี่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะเป็นกำลังใจเช้าๆในการในการทำงานนะ
ครับครับ
อ่ะลูก
แล้วก
ช็นะศึกชั่งน้ำหนักพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์
ไอ้นี่ช่วงที่สองนะ
เอาเลยขึ้นเลยลูก
ทางเพจนะทางเพจไม่ได้จะเป็น
เอ้ยไฟมันไม่ขึ้นอ่ะ
อ้าวไฟไม่ขึ้น
ไฟไม่ได้เสียบปลั๊กก็เลย
ไปบอกไอ้ตั้มเลยบอกบอยเลยบอกว่าไฟทางไม่มาอีกแล้วไม่มารอแป๊บนึงน้องไฟทางไม่มา
เออมันไม่ได้เสียบปลั๊กวะ ต
อ่านคู่มวยไปก่อน
ตลอดเลยตามเอามาดูช่วงที่สองนี่เพจวันเจ็ดแปดเก้าอย่าลืมนะครับสองทุ่มโดยประมาณเก่งรบ
บอก
เก่งรบอ่าปอหนึ่งเดียวร้อยปอนด์เจอสมใจนึกสิทธิ์ไทยแลนด์นี่ก็ได้น้ำหนักหนึ่งปอนด์นะหนึ่งร้อยกับหนึ่งร้อยหนึ่ง คู่ที่สองนี่น้ำตาเดือดเกียรติชัดชัยร้อยสิบห้าเจอกับเบ้งทองสิทธิ์เจริญทรัพย์ก็ร้อยสิบห้ากับร้อยสิบหกนะ แล้วก็คู่รองจะเป็นชนะศึกต่อสุรัตน์เจอกับเพชรศิลาชอชนานันท์ร้อยยี่สิบสามปอนด์แล้วก็คู่เอกนำรายการช่วงที่สองเป็นรุ่งเรืองเล็กสิทธิ์หลวงตาเจอกับมหาเฮงเพชรรุ่งเรืองหรือว่า มหาเฮงซิวมวยไทยแห่นี่วันนี้แปดคู่นะครับ
ไม่พี่มันต้องรอไฟสีแดงมาก่อน
เดี๋ยวรอก่อนนะครับแต่ช่างลืมเสียบปลั๊กนะครับ
แดง
นี่คือคู่มวยวันนี้นะครับ
ยังไม่มายังไม่มา มัน ต้องเป็นสีแดงก่อนพี่
Two for you
แต่ไฟครับ
สวัสดีทุกท่านเลยครับมาเช้านี้นะ
ยังไม่มายังไม่มา
อย่าลืมนะครับฝากผู้สนับสนุนนะฮะยาสีฟันไทยไพรนะใช้ดีอย่าลืมบอกต่อนะ
เดี๋ยวก่อนน้องใจเย็นใจเย็นแล้วมันก็ดับอีกขึ้นแล้ว
ชนะศึกชั่งน้ำหนักพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม
นี่
ปอนด์
ดับอีก
นะ นี่
ชั่งได้ ร้อยยี่สิบสามจุดเก้า ลดจุดเก้า
นี่ช่วงที่สองนะฮะชนะศึก
สามจุดเก้าลดจุดเก้ายังไม่มายังไม่มาไม่รู้ว่าตัวไหน
โชว์ที่สองชนะศึก
สวัสดีเบาเอนะครับ
ตัวที่เคยเปิดทุกวันเนี่ย
อ่างทองสวัสดีสมบัติจันหนู
ไม่มามาต้องมีสีแดง
สวัสดีคุณบอยสงขลาครับแหมขอทีเด็ดตั้งแต่ยังช่างไม่เสร็จเลย
เดี๋ยวก็ดับอีก มาต้องมีสีแดง
สวัสดีคุณอมรเทพนะเข้ามารับชม
ไม่มันต้องเป็นไฟไฟทางเนี่ยไฟทางเป็นตัวแยก
สวัสดีคุณนบหินดาบแล้วฮะที่เข้ามารับชม
ไอ้ตั้มมันเปิดประจำอ่ะ
แล้วก็คุณประสงค์นะ
ไฟห้องอ่ะมันต้องเปิดไฟห้องนี้ด้วย
แล้วก็นี่เจ้าของค่ายมวยหลังพระจันทร์กอลรี่นะครับอ่ะนี่เพชรศิลาครับ
เพชรศิลาชั่งน้ำหนัก พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์
ศิรานะครับชอชนานันท์ใช่ไหม
สวัสดี ช่วงที่สองครับ นี่
ชั่งได้
คุณ
หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดห้า ลดจุดห้า
นี่
จุดห้านะครับมาดีนะครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ช่วงที่สองแล้วก็ แล้วก็สวัสดีคุณอนันต์มวยไทยด้วยนะครับ แล้วคุณวีระนี่คุณมังกรอักษรนรงค์
อ่า มันเป็นไฟห้องไงไฟห้องช่างไฟห้องนักมวย
อ่ะ รอต่อเนื่องนะช่อง ทรูโฟร์ ยู นี่เพิ่งผ่านไปคนเดียวนะเจ้าโฟวินนะ ส่วนในคลาสสิกนี่มาเกิน ศูนย์จุดแปด นะครับส่วนคู่เอกนี่ยังนะตรวจโค เอ ที เค อยู่ด้านหน้านะครับ วันนี้ ทรูโฟร์ ยู สี่คู่นี่ต้องบอกว่าได้เสียทุกคู่นะ
กรุณาดึงแมสขึ้นด้วยครับ
ครับทีมเหลือ
ตั้งแต่คู่เปิดหัวนะครับ
กรุณาดึงแมสขึ้นด้วยครับ
เออว่ะ ลืม
ตั้งแต่คู่เปิดหัวนะครับ
เดี๋ยวออกสื่อเดี๋ยวออกสื่อ
อ่ะเดี๋ยวรอต่อเนื่องเลยครับว่ามีใครเข้ามานี่เสียปอนนี่เข้ามาแล้วเสียม่อนเข้ามาแล้วชมแล้วคุณฉลองเกียรติ
มาน้องมา น้ำตาเดือด น้ำตาเดือด
อ่ะดูกัน
เกียรติฉัตรชัยครับ
อ่ะดูกันต่อเนื่องครับ
คู่นี้ก็จะเจอเป็นคู่ที่สองครับ
น้ำตาเดือดเกียรติชัดชัยครับลูกศิษย์
ก็
คู่ที่สองเจอกับแบงค์ทองสิทธิ์เจริญทรัพย์ครับ
ของชัดชัยเดชานนท์ครับ วันนี้เข้ามารับชมเลยก็ขอบคุณครับสวัสดียามเช้าครับ
แต่เพิ่งลุกนะ
เอฟ ซี
เฮ้ยใส่ผ้าขนหนูมาเลยนะไม่ต้องมานั่งถอดข้างในรู้เปล่าเสียเวลา
คุณสงบ
นักมวยใส่ผ้าขนหนูมาเลยนะครับ
ศึกเพชรยินดีครับประจำวันพฤหัสบดีที่สิบสามมกราคม
รอแล้วครับ ดูกันต่อเนื่องครับ
มันต่อยกับนิโรธกูหลงทางมึงจนได้น้ำตาเดือดกูเห็นมึงยิ้มกูนึกว่ามึงไม่หมดกู
สวัสดีทุกท่านเลยนะ
ใบช่าง
ก็เล่น
อันนี้เป็นช่วงที่สองเนี่ย
ใบช่างกันเลยครับ
ใบช่างใบช่างนี่นี่นี่
อันนี้
ใช่ไหม
อ้าวขึ้น
น้ำตาลเดือดชั่งน้ำหนัก
นี่น้ำตาลเดือดนะครับ
พิกัดหนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดเก้า
ผ่าน
น้ำตาล
ผ่านครับ
ครับ ไป
น้ำตาเดือดเกียรติชัดชัยเจอกับแบงค์ทองสิทธิ์เจริญทรัพย์ตัวนี้ครับร้อยสิบห้ากับร้อยสิบหกนะ น้ำตาลเดือดที่ร้อยสิบห้า
ไม่ใช่น้ำตาล
นะครับเป็นบรรยากาศสดๆนะครับ
แบงค์ทองนี่ร้อยสิบหกนะครับ
น้อยบ้านโป่งนี่ก็
นี่ครับ
ไปไหม
เป็นคนจดน้ำหนักนะครับ
ไปไปช่าง เฮ้ย
เดี๋ยว
ไปไปช่างได้ยัง
เราจะขอเด็ดๆจากพวกพี่ๆเขานะครับช่วงท้ายท้ายคลิปนะครับ
เด็ดมั่งไม่เด็ดมั่ง
เดี๋ยวผมจะ
ท้ายไลฟ์สดนะครับ
ไลฟ์จนน้ำหนักสอบช่องทูที่จบนะฮะ
มาดูเจ้าแบงค์ทองครับ
แบงค์ทองชั่งน้ำหนักพิกัด หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์
ฟังเสียงพี่เน่าโคราชครับ
แบงค์ทองวันนี้เขาเจอกับ
เออสบาย
ชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดเจ็ด ผ่านครับ
ร้อยสิบห้าจุดเจ็ดครับผ่านครับ
มีมีมีวันนี้แหละของ ค่ายสิทธิ์เจริญทรัพย์มาไม่ต้องปวดหัว
แบงค์ทองในวันนี้เจอกับ
โรวินแบงค์ทอง
ช่วงที่สองนะครับ
มวยเข่ากับมวยฝีมือ
ของคุณพลจาก
ตัวนี้
แบงค์ทองเจอกับน้ำตาเดือดนะครับคู่นี้คู่ขี้สูสีนะ
สิทธิ์ นำโดยพี่บ่าววีครับ
เฮ้ยแบงค์มึงมือฝีมือเหรอ
เจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่องครับวันนี้ควบคุมมาเองเลยครับ
เนี่ยเนี่ยได้เสียเลย
เฮ้ย
เจอ
มาลูกมาเข้ามาใส่ผ้าขนหนูมาเลยนะครับนักมวยใส่ผ้าขนหนูมาเลยครับไม่มาถอดข้างในนะครับ
อ่ะ
มีผ้าขนหนูไหมลูก
ใส่ผ้าขนหนูมา
เตรียมตัวเลยครับเข้ามาให้พร้อมเลยนะครับ
มาหมดไปนะ
มาถอดทีละชิ้นข้างในไม่เอานะครับ ใส่ผ้าขนหนูมาครับ
เตรียมตัวให้พร้อมแก้ผ้ามา
หรือว่าใส่เกงขาสั้นมาตัวเดียวครับ
แก้ผ้ามาให้เรียบร้อยนะครับ
เออถอดมาเออนะ
อ่าฝากพี่เลี้ยงไว้นะครับ
คู่ที่หนึ่งมาแล้วครับมนใต้เตสิงห์ใต้กับพิชิตสิงห์ก้องธรณีมวยไทย
อ่า คู่นี้ส่วนสูงปัดหัวตัวเท่าเลยมั้งเนี่ย
คู่นี้นี่ คู่นี้ยกมาจากช่วงที่สองไว้คู่ที่หนึ่งนะ
มาพิชิตสิงห์ขึ้นก่อนครับ
พิชิตสิงห์ชั่งน้ำหนักพิกัดร้อยปอนด์
ดูจาก
อ่าพิชิตสิงห์ช่างได้
ตรงนี้เลยครับ
ชั่งได้ร้อย ชั่งได้ เก้าสิบเก้าจุดสาม ผ่านครับ
เก้าจุดสามผ่านนะครับ
เก้าจุดสามนะครับโอ้ย
ร้อยปอนด์นะครับมวยร้อยปอนด์เต็มนะครับส่วนรูปร่างไม่
เดี๋ยวกลับพี่ก้องเดี๋ยว
สูงมากครับ
เพิ่งกลับเลย
ทั้งคู่ครับอ่ะสูสีครับ
ไปไปไป
อ่ะเอาพี่สิงห์
ใบช่างน้องใบช่างมา
เอาดูมอนใต้ครับ
ดูเจ้ามนใต้ครับ
มนใต้ชั่งน้ำหนักพิกัดร้อยปอนด์ ชั่งได้ ร้อยจุดสาม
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 ร้อยจุดสามลดจุดสามนะครับไปโดดโดดฉี่หน่อยนะไหนน้องไหนดูดูดูตัวหน่อยไหนยืนคู่หน่อยดูคู่หน่อยสลับข้างสลับข้าง
อ่า เออ คู่แรกนะครับ
นี่ครับ
ปาดหัวตัวเท่าครับ
ใส่เกงก่อนใส่เกงก่อนใส่เกงก่อน
เฮ้ย
คู่นี้ครับบอกเลยครับจับตาดูให้ดีครับพลิกไปพลิกมาหลายตลบแน่นอน
นี่
พลิกพลิกชนะนะอย่าพลิกแพ้
ครับ นี่นะครับดูครับปาดหัวตัวเท่าครับมนใต้เนี่ยสิงห์ใต้กับเจ้าพิชิตสิงห์ก้องธรณีมวยไทยครับคู่แรกเปิดหัวครับ
เฮ้ยมองมองทางนี้ไอ้พี่สิงห์ อ่า
เอาไปคิดกันเป็นการบ้านกันครับคู่นี้ครับ
ดูหน้าตา หน้าตาเหมือนคนสุรินทร์
ไปเอามา
ใต้กับคนอีสานนะใต้กับอีสานนะครับ
ไปไป ไป เองไปลดน้ำหนักก่อนเอานี่ก่อนเอาเอานี่ก่อน
หน้าตาเหมือนคนสุรินทร์เลยนะมึงอ่ะ
เอาดิเอาเอาสัมภาษณ์นิดนึง เอาหันหน้าไปเลยเอาแนะนำตัวทางบ้านหน่อย
สวัสดีครับ ผมพิชิตสิงห์ก้องธรณีครับ
ซ้อมอยู่ไหนตรงนี้
ซ้อมอยู่ค่ายสามารถพยัคฆ์อรุณครับ
เป็นไงมีพี่ป้องคุณซ้อมเยอะไหม
สามคนครับ
ใครบ้าง
ฉลามชนกับสายเพชรแล้วก็หานทะเลครับ
ไอ้ค่ายนี่มีลิงลงอยู่ด้วยไหม
มีครับ
ยังอยู่ไหม
อยู่ครับ
ยังอยู่นะแต่ว่าตัวเล็กกันนะซ้อมมากี่วันอ่ะ
ครับ ซ้อมมาเดือนกว่าครับ
แล้วที่ค่ายพี่ก้องนี่เขามีวิชาเยอะเขาได้วิชาจากพี่ก้องมาเยอะไหม
ใจเยอะครับ
ได้เยอะนะเราเป็นมวยสไตล์ไหน
ไม่เขาครับ
มวยเข่าแล้วคู่ต่อสู้อ่ะ
ไม่รู้ครับ
เอาไม่รู้ไม่ต้องดูเขามีอะไรน่ากลัวบ้างอ่ะพี่อ่ามนใต้
น่า ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ <laughs> ก็คือไม่ต้องศึกษาเดี๋ยววัดกันบนเวทีเลยตอนนี้ปียุปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ครับ สิบห้าปีครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆอ่ะ
สี่สิบแปดครับ
สี่สิบแปดเราเป็นมวยสไตล์
เข่าครับ
เข่าเป็นคนจังหวัดไหน
สุรินทร์ครับ
ฟอร์มหลังจำได้ไหมเอามาสักสองไฟต์ดิชนะใครบ้าง
ชนะ มีสี่สองครับ
แล้วก็
เสมาเพชร ชาวพันสี่เก้า
ร้อยเท่าไหร่วันนั้นร้อยปอนด์หมดเลยเหรอ
ครับไม่นะไม่ถึงครับประมาณสี่สิบ
ไม่ถึงตอนนี้ร้อยร้อยร้อยปอนด์นี่โอเคไหม
โอเคครับ
ไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไป
ครับ
เวทนี้คือเวทที่ถูกใจเลย
ครับ
อ่าเราถนัดซ้ายถนัดขวา
ขวาครับ
วันนี้เอาอะไรไปสู้เขาอ่ะไปสู้กับมอนใต้วันนี้
ต้องดูเชิงก่อนครับ
เดินทิ่มเขาเลยแล้วแต่ลูกพี่ข้างที่มุมนะอ่ะเป็นคนจังหวัด
ครับ สุรินทร์ครับ
เอาฝากแฟนคลับสุรินทร์ในเมืองช้าง
ฝากเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับครับ
วันเช้านี่มาเป๊ะเลยไม่ต้องลดน้ำหนักอะไร
ครับ
เก้าสิบเก้าจุดเก้า
ครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายสวัสดีครับนี่คู่แรกนะครับวันนี้ขอบคุณมากโชคดีครับเอาไปดูหน้ากระดานกันต่อเลยคู่แรกนะฮะวันนี้เจอกับมอนใต้นะมอนใต้มอนใต้นี่เกินไปจุดสามนะ
ปักฟุกไป
ลุงเรืองเล็กครับมาครับ มา
ไปดูกันต่อเนื่องนะครับ
มา
มาพกมาพกน้อย
ขึ้นช่างครั้งแรกได้ร้อยยี่สิบห้าจุดเจ็ดครับ
อ่าเอา คู่เอกครับคู่เอก
น้อยมาแล้วครับเอกของรายการนะครับ
นี่ก็
ทูฟอร์ยูหมายเลขยี่สิบสี่ฟุกน้อย
ลดจุดสอง
พวกตัวน่าจะกันรุ่นเวท
ฟุกบะหมี่เกี๊ยว
น้อยครับ
ก็เดี๋ยวผมจะไลฟ์จนน้ำหนักสอบช่องแรกจบนะผมจะไปตามหานักมวยเดี๋ยวนักมวยกลับไปก่อนอีก
จุดเจ็ดไปจุดนี่ นี่ใส่นะ ที่คิดลงเตะ
ไม่รู้มันเขียน
แล้วมาคิดลงเตะ
นายขึ้นเลยลูก
ฟุกน้อยชั่งน้ำหนักพิกัดร้อยสามสิบห้าปอนด์
ร้อยสามสิบห้าปอนด์
อันนี้คู่เอกนะครับ ร้อยสามห้าครับ
ชั่งได้ร้อยสามสิบหก
ร้อยสามสิบหกลดหนึ่งครับ
โอ้ย
มาหนึ่งปอนด์ครับ
รวยรวยรวย
น้อย ก็เจอกับคิมรวยครับ
ฟุกน้อยมาร้อยสามหกแล้วเจอคิวรวยไปเลย
ไฟนี้ก็ซ้อมที่เด็ดเก้าเก้าเช่นเดิมครับ นอนก็ซ้อมอยู่ครับ
มาเรื่อยๆนะครับนักมวยทยอยมาเรื่อยๆนะครับช่วงล่างนี่ช่างหมดแล้วนะครับ
รวยรวยเข้าห้องน้ำอยู่
ล่างนะครับ
รอสักครู่นะครับนี่ผมจะไลฟ์จนสอบน้ำหนักคู่สี่
ช่วงที่สองนี่ ช่างไปหมดทุกคนแล้วนะครับ
ผมเอาสี่คู่แรกนะเดี๋ยว
ผ่านไปคู่สองครับ
เกินคนละนิดคนละหน่อย
ก่อนที่จะไปตามหานักมวยเพราะโควิดมัน
ไม่เกินเยอะเหมือนที่แล้ว
โควิดมันผ่านแล้วเนี่ยไม่รู้อยู่ไหนเนี่ย
ไปดูครับดอกไม้
บนนี่ยังเหลือ
เดี๋ยวกลัวไม่ทันโค
ป่า
กินรวย
วิด
สอง
เอาต่อเนื่องเลยคิม
อยู่
เอาไปให้
รวยมาแล้ว
กิมรวยครับ
ไอ้
น้อย
เรา
คิมรวย
<coughs> โทษทีครับโทษที
ต่อจอโต้งปาจีนครับ
อ้าวคิมรวยมาแล้วคู่เอกครับ
คิมรวยนี่ก็ซ้อมอยู่ที่ทีเด็ดเก้าเก้านะครับตะวันควายนี่เองครับ
ไฟที่ผ่านมานี่ คว้าชัยประเดิมสีเสื้อมาได้ครับ
เออเช้าเช้าเอาคิมรวยมาแล้วครับ วันนี้คิมรวยก็เจอกับฟุกน้อยนะฟุกน้อยมาร้อยสามหกครับวันนี้พิกัดร้อยสามสิบห้าปอนด์นะช่องทูเฟอร์ยูครับสิบแปดจุดศูนย์
คิมรวยชั่งน้ำหนักพิกัดร้อยสามสิบห้าปอนด์
ดูคิมรวยครับ
ดูที่โทรศัพท์มือถือแล้วดูที่ตาช่างนี่เลยครับ
ร้อยสามแปดจุดห้า
เออเฮ้
ลดสามจุดห้า
โอ้มาใหญ่ครับวันนี้ครับร้อยสามแปดจุดห้านะครับ
ย เลยบอกไม่มีปัญหา
วัดเฮ้ยมัน
จุดห้านะครับ
คิมรวยลดสามจุดห้านะครับ
เฮ้ยบอก
อันนี้สบายเยอะรถมาซ้ำนี่
สามจุดห้า
ไม่พี่
มันกินมาลด
ด้านใน
กินมาลดไปแล้วเอาเลย ป้าแดงนะ
ดูไอ้นั่นนี่
มากินได้เลยอ่า
ไม่ใส่กินได้เลย
อ่ะเดี๋ยวผมจะทวนเดี๋ยวต้องตามผมจะต้องไปตามหานักมวยแล้ว
คุยกันเกียร์ดิ เดี๋ยวเกิดมันทำไม่ได้
มันได้
ไอ้พวกไปรถหนีตายเลยสามปอนด์กว่ามันก็
เออเดี๋ยว
มนใต้
ทำไม่ได้นะไว้ก่อนนะ
ลดน้ำหนัก
เดี๋ยวเหมือน เดี๋ยวเหมือนเช้านั้นอีกเอาดูมันใต้ครับ
มาดูมนใต้ครับ
รวมเลยก็ทำไม่ได้จริงเลย
เดชสิงห์ใต้ ขึ้นช่างครั้งที่สอง
เหลือไหม
ไอ้หน่อยนึง
อีกนิดนึงจุดหนึ่ง
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
เหลือจุดหนึ่งนะยังไม่ผ่านยังไม่ผ่านไปเยี่ยวก่อนไปเยี่ยวก่อนไอ้มนใต้ไปเยี่ยวก่อน
ขึ้นอีกทีก็ได้
มนใต้เยี่ยวผ่านเลย
อีกทีกั้นหายใจดี
อ่ะมาทวนคู่มวยช่องทรูโฟยูนะฮะมาเอาเอามาใต้ทีเอาดูมาใต้ทีเอา ถ้าไปเยี่ยวผ่านเลย สมบัติ
ไปจุดหนึ่งอะไร
บอยสงขลา
ผมที่มันจุดสามต่อเกมไปฉี่หน่อยก็รู้ป่ะโดดๆข้างหน้าก็ได้นะโดดๆสักยี่สิบสามสิบทีอ่ะ
จุดประสงค์นะ อ่ะบนใต้ยังไม่ผ่านเอามาดูหน้ากระดานก่อนก่อนที่จะไปตามหานักมวยนะครับผมเอาน้ำหนักสอบให้ก่อนนะครับช่องทรูนะ วันพฤหัสที่สิบสามมกราคม
ร่างกายมันเสียเปรียบไม่
สองพันห้าร้อย หกสิบห้า นะครับเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น จากเวทีมวยรังสิตครับก็
ไม่คุยกับพ่อมันดิ
ทรูสี่
ไหนล่ะพ่อมึงอยู่ไหน
ช่องทรูสี่คู่นะครับวันนี้
คุยนักมวยเลย
คู่แรกนี่มนใต้เด็ดสิงห์ใต้นี่มา ร้อยจุดสาม นะยังไม่ผ่านเหลืออยู่จุดหนึ่งเจอกับพิชิตสิงห์
คุยกับเทรนเนอร์คุยกับพ่อคุยน้องมวยยาว
พิชิตสิงห์ก้องธนีมวยไทยก็มา เก้าสิบเก้าจุดเก้า ผ่านเรียบร้อยแล้วครับไอ้ เก้าสิบเก้าจุดสาม ส่วนคู่ที่สองนี่เปอร์โยเปอร์โยจักรยานมวยไทยนี่ ยังไม่มาชั่งนะครับเจอกระดอกไม้ป่าอ่าสจต้องปราจีนนี่ก็ยังไม่มาส่วนโฟวินนี่ฮะโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์นี่มา ร้อยสิบสองจุดแปด อ่าผ่านเรียบร้อยพิกัด ร้อยสิบสาม เจอคลาสสิกคลาสสิกที่มา ร้อยสิบสามจุดแปด ลด ศูนย์จุดแปด นี่คู่เอกเป็นคู่ที่น่าสนใจทั้งทั้งคู่มวยแล้วก็น้ำหนักนักมวยนะครับเพราะว่า ร้อยสามสิบห้า ปอนด์คิมรวยที่มา ร้อยสามสิบแปดจุดห้า เลยเท่ากับเกินไป สามจุดห้า นะครับแต่ว่าไม่มีปัญหาแน่นอนสำหรับไอ้เจ้าคิมรวยส่วนฟุกน้อยนี่มาเกินไปหนึ่งปอนด์มา ร้อยสามสิบหก ครับก็ลดหนึ่งปอนด์น้ำหนักนี่เดี๋ยวเขาคงจะคุยกันนะว่าอาจจะประมาณไหนนะอ้าวทางเพจครับสองทุ่มนะเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าก็เก่งรบครับเจอกับสมเจนึกครับเก่งรบได้มา ร้อยจุดเจ็ด นะครับเจอกับสมเจนึกได้มา ร้อยหนึ่งจุดสาม ส่วนน้ำตาลเดือดกิจชัดชัย ร้อยสิบห้านี่มา ร้อยสิบสี่จุดเก้า นะส่วนเบ้งทองนี่เบ้งทองพิกัด ร้อยสิบหก มา ร้อยสิบห้าจุดเจ็ด มาขาดคู่รองในชนะศึกนะชนะศึกต่อสุรัตน์มา ร้อยยี่สิบสามจุดเก้า ลดไปจุดเก้าเจอกับเพชรศิลาครับเพชรศิลามา ร้อยยี่สิบสามจุดห้า ลดจุดห้าและก็คู่เอกช่วงที่สองครับรุ่งเรืองเล็กสิทธิ์หลวงตานี่ ร้อยยี่สิบห้า ปอนด์นี่มา ร้อยยี่สิบห้าจุดเจ็ด นะส่วนมหาแห่งมา ร้อยยี่สิบห้าจุดสอง ครับลดจุดสองอ่ะนี่คือคู่มวยวันนี้อ่ะดูต่อเลยมหาแห่งมาแล้ว
หาเฮงครับไปลดน้ำหนักมาครับจุดสองครับ
เดี๋ยวผมจะไปเดิน
หาเฮงลดน้ำหนัก
คิมรวยบอกสบาย
สบายนะ
ผมต้องผม
โอเค
มันทำมาลดอยู่แล้ว
ไม่งงแงนะ
กิน เดี๋ยวผมต้องตามหานักมวยแล้วครับนี่ครับสวัสดีทุกท่านเลยนะที่เข้ามารับชม คุณธีรวุฒิ
จุดหนึ่ง
ได้นิดเดียวไปโดดจุดหนึ่ง
มาอ่าเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันก่อน
มา
ใครเนี่ยเปอร์โย
นะครับ ตาช่างนะครับเหลืออีกหนึ่งคู่นะครับคือคู่เปอร์โยดอกไม้ป่านะครับ
อ่ะเดี๋ยวไปดู เหลือเหลือเหลือเปอร์โปโยเหรอ โปโยเหรอดูนี่โปโยป่ะดูโปโยก่อนนะโปโย ดูโปโยพอดีเอาคู่ที่สองครับลงตูพอดีมาพอดีโปโยโปโยก่อนครับ
ของสนามมวยนานาชาติรังสิตนะครับไปดูนักมวยลดน้ำหนักไปดูเนื้อตัวครับไปดูเหงื่อนักมวยนะครับเป็นเม็ดนะครับ มา
ก่อนที่จะไป
นี่ใครเลย
เปอร์โย
เปอร์โย
โปโยวันนี้ก็เจอกับ
เปอร์โยจักรยาน
ดอกไม้ป่านะ
โย
มวยไทย
ชั่งน้ำหนักพิกัดร้อยห้าปอนด์
โปโยจักรยานมวยไทยนะครับ
ชั่งได้ร้อยสี่จุดเจ็ดผ่านครับ
ร้อยสี่จุดเจ็ดนะฮะผ่าน
ร้อยสี่จุดเจ็ดผ่านเป็นที่เรียบร้อยครับ
อ่า โอเคนะครับประมาณนี้นะผมน้ำหนักสอบอะไรนี่ได้หมดแล้วนะเดี๋ยวรอคุยกับ
ไปเรื่อยๆนะ
นักมวยกันนะเพราะว่ามันเป็นยังไง
อ่ะอยากขอบคุณแล้วก็ที่ทำให้เรามามีวันนี้ก่อน
เป็นยังไงบ้าง
คุณเสียบอกว่าทำ
ที่มาก็ยินดีกับที่
มนใต้ได้ยังไม่ผ่านพิชิตถึงไม่ผ่านโตโย ยังไม่ผ่านดอกไม้ป่าดูบรรยากาศก่อนพันหน้านะโกวินนี่ไปไหนแล้วผมวิน นะฮะ อ่า นี่ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ ส่วน คิมรวยได้มาร้อยสามสิบแปดจุดห้านะพวกน้อยได้มาร้อยสามสิบหกนะฮะ เอาละบรรยากาศประมาณนี้เดี๋ยวผมตามตามหานักมวยก่อนนะอย่าลืมนะฝากไว้นะครับ ช่องทางในการติดตามก็มีช่องทาง YouTube นะฮะไปติดตามก็ได้มวยไทยมวยเด็ดนะมวยไทยมวยเด็ดแล้วก็ ผู้สนับสนุนหลักของผมก็เป็นยาสีฟันนะยาสีฟันไทยไพรนะอย่าลืมนะใช้ดีบอกต่อผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วเอาละเดี๋ยวผมต้องตามหานักมวยแล้วก็ไปดูหน้าเพจได้ผมอาจเป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่ให้นะตอนนี้ก็ผ่านไปหลายคนแล้วโอเคเดี๋ยวเช้านี้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ
บินไปไหนวะ ง่วงครับ สมุนครับ